Oh, yeah. Uh, uh, มึงบอกว่ากูนั้น change yeah แม่มึงไม่ได้ change uh พวกมึงไม่เข้าใจเพลงมึงไม่น่ามาทำเพลง uh เพลงนี้กูทำเพื่อตัวเองแบงค์พันในเป๋าเกง Oh yeah, in a foreign car switching lanes มันจะนำมาทับเกม Oh yeah, you need no ram, your bitch give me head แต่กูไม่คิดที่จะเป็น Oh yeah, I can make hundred K in a day กูนั้นจะแดก lean จนกูเซ Oh yeah, double cup codeine Oh yeah กูจะนอนแม่งตรงนี้ yeah ที่พวกกูลิดเพราะว่าฤทธิ์ยาอย่าเป็นมึงกูให้ไปคิดมากูไม่อยากจะเชื่อว่าชีวิตกูจะ came this far กูเกิดมาเป็นดาว and you cannot touch the star. Bitch, I'm on a Tesla แต่ของกูไม่มีไฟฟ้า และความรู้สึกของกูจริงๆ กูให้พวกมึงไปหา เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ที่กูมี chopstick กูนั้นมี blicky ที่ซ่อนอยู่ในกา มึงจะโดนอัดมึงกับ mosh pit และตอนนี้มันคือเวลา ถ้ามึงหิวแต่มึงไม่หาแดก โอ้นั่นนั่นคือปัญหาอ่าอ่าพวกมึงคงจะรู้ว่าเงินนั้นมันทำกูบ้า พวกมึงคงจะรู้ว่า drugs นั้นทำผู้บ้า I'm like ha ha สรุปพวกแม่นั่นแหละบ้า Oh yeah มึงบอกว่ากูนั้น change yeah แม่มึงไม่ได้ change uh พวกมึงไม่เข้าใจเพลง มึงไม่น่ามาทำเพลง uh เพลงนี้กูทำเพื่อตัวเอง แบงค์พันในเป๋าเกง Oh yeah, in a foreign car switching lanes มันจะนอนเป็นกับเกม Oh yeah, อยู่ในโรงแรมอยู่ไปจิมมี่เฮแต่กูไม่คิดที่จะไป Oh yeah, I can make hundred K in a day กูนั้นจะแดก lean จนกูเซ Oh yeah, double cup codeine Oh yeah กูจะนอนแม่งตรงนี้ yeah ที่พวกกูรีบเพราะว่ารีบยาอย่าเป็นมึงกูให้ไปคิดมา